ได้เนื้อมาก้อยครับ อาหารแลงครับมื้อนี้ กำลังสิซอย
คือบ่จ้ะ
ลูกเดียวเลย สุดยอดเลย อันนั้นนะ ต้นหอมบ่มีสิคือมีแต่ผักอันนั้น
ต้นหอมนี่ ข้อยเห็นผักซี่ล้อมมันหลายเนาะ
ใส่ผักชีล้อม
เขายังเกาะ ผักซี่ที่จะมักไหม
หอมป้อม
อืม ใส่ให้เจ้าได้หลายนั่นแหละถูกต้องแล้วนั่นน่ะ
เออเจ๊ก็เจอหอมปลอมข่อยหูเด้
แขนอันตัน
จะว่า
หอมป้อมเอออันนี้แหละบ้านเขาเอิ้นหอมป้อม
เฮาหูคันหอมปลอมเขาจะว่าภาษีหลอมข่อยบ่ฮู้
ผักซี่ล้อมมันอีกชนิดหนึ่งไหนดูดิ
นั่นบ่น่ะ
บ่มีเครื่องในเด้ คั่วแห้งๆโอ้เห็นบ่มันเป็นน้ำเดือดมันเห็นบ่ มันก็แซ่บแล้วคันคั่วแห้งๆมันสิหอมเด้ บัดนี้คั่วก็สิเบิดก่อนก้อยดิบเด้อถ้าเบิ่งเด้อ คั่วจนบักพริกมันสุกกันเม็ดกระโปงเลยจั่งซี้ สวัสดีครับพี่น้อง มากับบรรยากาศแลงๆมื้อนี้ ตะเว็นกำลังตก อยู่ บ้านนี่แหละครับสวนหลังบ้านเราน่ะ มานั่งเล่นยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศก็ดีมากเลย อากาศกำลังดีกำลังเย็นกำลังสิหนาว ก็บ่มีหยังหลายครับตัวนี้ เตรียมตนเตรียมตัวสิเฮ็ดให้อยู่ในกินสู่กันกินคือเก่าแหละครับบ่รู้ว่าสิได้หยังเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับผม กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ฟังเสียงไก่ขัน ได้เนื้อมาก้อยครับ อาหารแลงครับมื้อนี้ กำลังสิซอย เฮ็ดลาบดิบนำลาบสุกนำพี่น้อง พอโลอยู่บ่นี่
ครึ่งโลให้ <laughs> โลหนึ่งมันจะกินเบิด
ครึ่งโล
140 บาทโลครึ่งโลกว่า โลหนึ่งมัน 240ถูกกว่าตลาดไงร้านนี้
พริกดิบซื้อมานำบ่
อีกเดียวก็มีนี่อยู่ถุงนี่เห็นบ่น้ำเมียดอีโตนี่ ขี้หนูสวนอย่างดีซับแม่นบ่ ซับเนาะ จังเสียนี่
สับเอาสับเอาสับมันๆ
เอามีดอีโตมา
เอาแบบสับเอา
โอ้ย
จะสิเฮ็ดสู่กินนะ โอ้เขียงก็ได้บ่เป็นตามุนแท้ สับปูมุนกันเลยสับพอปูปูปะกัน ทำมันก็พอเลยยะ
เอาแบบนี้วะ
แบบว่าเม็ดมันอันนั้น ทำนี่ล่ะ
เอาหมอมาตันนิดหมอ
ว่าเม็ดมันบ่ไอโอ้เขียงมันดูมันสับบ่มุนดอกแนวนี้ นะ
บ้างไว้ก่อนให้มันเย็นหำเท่า
นี่นะคนจะกะละมังนี่นะยาย
ดำกาดำ คนให้กันมากว่ะ เออฮะ ให้มันเย็นกันตัน อันน้ำโตนั่น
เอาไปส่งผลนะแต่กินมันบ่ค่อยหอมปานใดวะนั่นน่ะว่างอ่ะเออ
ได้กิน
มินว่ะ
บ่มันเป็นทีละเพียกับใส่
มินตุก
บัดใส่ก้อยแล้วมันแซ่บ
มันใส่ก้อยถ้ายังแสบเดี๋ยวเมียบ้านหนึ่งขาดบ่ได้เลย เพีย
แม่นแล้วอยู่บ้านเฮาคัก
ขาดบ่ได้เลยเมียบ้านเวลาเมียบ้านซื้อต้องขอเพียเขานำ
มันเป็นแนวนี้ล่ะเจ้
มันบ่ได้หวานนี่มันซ้ำบ่แม่นบ่อันนี้
บ่ได้เจ้ เห็นบ่บ้านตาดน่ะเขาหวานน่ะเป็นงามบางอย่าง อิหยังซ้ำคืออิหยังซ้ำ
<laughs> ตอน
เสียบลงอี
บ่ เพราะว่ามันบ่อายุไผแต่ต้องเปลี่ยน
อังมาเปิดนี่กันอัง เปิดอันกันอัง
ตอนน่ะฟ้างามลีโล
นี่อังดูดได้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้เขาก่อน
โอ้ย เปิดมา ปรุงกันแล้วพี่น้องมันปรุงแล้ว
ใช้กล่องค่ะ
เอาเผ็ดบ่
เอาเรื่องเจ้า
ไม่ต้องพริกไม่ต้องเน้นข้าวคั่วไม่ต้องเน้นเอาเห็ด เอาแซ่บๆให้ข้าวคั่วร้ายกันแง่ เอาละข้าวบ่
กระดักโอ้บ่แม่น
กะเพรา
เอาเกลือมาแดงไป
กะเพรา
อ้าว ลองฝีมือพี่น้อง ใส่ปลาแดกกัน บ่เคยเฮ็ดเทียเด้
นกเสียงนกบ่ตัน
หอมนะพี่น้องขนาดจำก็หอมแล้ว ถือนะ หอมหลาย
ใช่แล้วบ่
ได้บ่
ใส่
คือบ่จ้ะ
ลูกเดียวนี่ ยอดเนี่ย อันนั้นนะ ต้นหอมบ่มีสิคือมีแต่ผักอันนั้น
ต้นหอมนี่ ข่อยเห็นผักซี่รอบมันหลายเนาะ
ใส่ผักชีล้อม
เขายังเกาะ ผักซี่ที่จะมักไง
หอมป้อ
ใส่ให้เจ้าได้หลายนั่นแหละถูกต้อง ฮัลโหล มา
ผมแปะตายบัดนี้ สุดยอดได้บัดนี้ชิมกันตัง ชิมมาโต ขมบ่ขมคักบ่ หึ
ไปดิ
คมแห้งบ่เด้อ
อืม นัวละ
นัวบ่
ตัวนี้บ่พอปะ
แสดงว่าทาง
พอละอันนี้
พอแล้วบ่
อืมน่าดีแล้วจะ
ตันคืออยู่ในร้านเด้อ คือไปกินในร้านเด้อเขากินแบบให้แบบนี้ล่ะเขาบ่ใส่ข้าวคั่วหลาย ในร้านอาหารนั่น
อยู่ในนี่
ร้านที่เขาไปกินนั่นเออ
ไกล
บ่ร้านเขาไปกินแบบนี้ล่ะ
แซ่บบ่บัดนี้
ๆใช่ปะ
เว้ย
โอ้ย ปากก็เป็นหยังวะ
หาหมอซั่นแม่ หาหมอด่วนเลยค่ะเอาดีมาเอาชูรสมา
รถไม่ได้บวงเลย
บ้าบ่ไปทั่ว
นิดยางมั้งนี่นิดเอานั่นนิด
บ่นะเฮามั่นใจเจ้า เอายัง
หัวเขา
เพีย
ใส่อยู่แล้วนี่
มามา
อยากใส่อีก
มาเลยมาเลยบ่ยัง
ใส่บ่
แล้วบ่ให้พี่เขาเลยอ่ะ
บ่ต้องใส่ก็ได้เพีย
ไม่ใช่ดอกก็ยังคิดผิดอยู่
มันต้องใส่มัน
เออเป็นน้ำใส่เพียบ่มันจังซี่
ขัวหอม แม่นจังหอม
เออหอมแซ่บคือเก่าล่ะใส่บีเข้าไป ฝีมือแล้ว
ขัวมาตันตันขัวมาลงคุเลียคุเลียขัวบานนี่
นั่นนี่หลาบสูบไปเบียว
เออแอบซุ้มมาเห็นยาก
โคเล่โคเล่เข้าไป ใส่
มาพริกมา เอาพริกมา
งัวน้อยเกียกตมจังหวะว่า
เอาอันนั้นมาเอาพริกดิบมา
งัวน้อยเกียกตม
งัวน่ะเก็บตมตรงใจบ่
แล้วก็ใส่เพียได้หลายใส่อัน ดิเพียได้หลายแล้วก็ใส่ข้าวคั่วได้หลายมันก็แขนเอาตัว
มา
เฮ็ดขมๆซ้ำนั่นทนตัวงัวน้อยเกียกตมมันบ่ได้
เอาสิตัก เก็บไว้ถุงห้องเลยนี่ถุง
นอนใส่ถุงหัว
เออ นี่ล่ะทุกที่เด็ด
โคเล่โคเล่นิดอันนี้มาโคเล่น่ะซิม
เอาตัวหน่อย
อ่ะเอานี่เก็บไว้ร่วมกันไว้ในเนี่ย
น้ำไม่มีเลย
บ่ต้องเติมเด้ห้ามอันนี้ห้ามเติม
คนไป
มันสิมีน้ำมาเองคุณเห็นบ่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเลย
ทีมพร
ซิมให้ซิมแม่ตันซิมแม่ตัน
อย่าหนิ่งกันอย่าหนิ่งกัน เอาว่าจางกันแล้ว
อันนี้เอามาดูเอามา
เอามือยุบเอาตันเด้อ เห็นไหม เอายังใส่
สุดสิ
เกลือ
ไปละ เมื่อไหร่
เพื่อครัว
ขันว่าไปขวนแซ่บพอดี
เอาไปขัวเลยนี่ตัน ขัวใจเย็นๆขัวที่เย็นข้นโดนๆ
ไปค่อยๆบ่ต้องเปิดไฟแห้ง
เจ็บบ่แตกบ่
อย่าเผาถาขัวก่อน
มาตักขากว่ากัน เอากินนี่สิหรอก
ชิมเนี่ยสิเบิดกระทะเนาะ
เดี๋ยวไปชิม
อันนี้เขาล่างแล้วก็ยาง
ล้างแล้วล้างแล้ว จึงไว้ข่อยใส่เนาะ ข่อยชิมให้เบิ่งพี่น้อง
ต้องยังมากมายนะ
คืออยู่ในร้านอาหารเนี่ย คือร้านที่เขาไปกินประจำแม่อยู่ตอนเขาไปส่งงานแม่
อยู่ไส แม่นบ
แล้วเห็นพี่ล่ะ
่
ร้านอาหารมันอยาก อยู่ในร้านมันเที่ยวมันเข้มกับมีเด้
บ่ เขาไม่ใช่กับกลัวอะไร
ไม่ใช่น้ำ
ให้เสีย
ฮะ
ใช่ใช่
เราเผาไหม อยู่ใช้ ยาอูดพอตามเลยแสบ
บ่แม่นคนคิดอยากซื่อๆติ
มามามา
เอา
แสบตา
อูดโดดอูดโดดตัน บ่คั่วแห้งๆโอ้เห็นบ่มันเป็นน้ำเดียวมันเห็นบ่ มันก็แซ่บแล้วคันคั่วแห้งๆมันสิหอมเด้ บัดนี้คั่วก็สิเบิดก่อนก้อยพริกเด้อถ้าเบิ่งเด้อ คั่วจนบักพริกมันสุกอะเม็ดกระโปงเลยจั่งซี้ คันบักพริกมันสุกก็คือเราโปงเลย พริกมันนั่นให้มันยุบให้มันเหี่ยวนะ
ขัวถ้าบ่มีน้ำก็สุกตัว
โอ้หอมเข้ากล้องเลย
สุดยอดถ้าเลยกินได้
หือ
ถ้าเลยกิน
นั่นได้กินก็ว่าแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
สาวนิด
พอกับเซานิดคือเก่า
สุกแล้ว พอแล้วหอมแล้ว มา สุกแล้ว เดี๋ยว หัวเขาสิตำมันนี่อีกเนี่ย
วางมันนี่เลยบ่วะบ่ใหม่ดอกเนาะ
จับ
โอเคทักเลยบ่
ตักบัดนี้ โอ้ยหอมห่วยๆได้ไหมอันนี้ นี่ดานสิเบิด อันนั้นย่านได้ขัวไปอีกนะ
ตักสองจานเนี่ย มันยังไม่ได้เยอะ
นี่
หอมห่วยห่วยเลย
ห่อนๆเลยนี่
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ยกับก้อยมื้อนี้ มาเด้อกินนำกัน เอาหาออกไปแล้ว พี่ ผักกับปลาตัวผัก
อันนี้
เอาหาออกเข้าบัดนี้
พักสิถวย
ไฟเฮาคือบ่ค่อยแจ้งปานใดว่า เดี๋ยวเฮาเวียนมาทางพี่กัน
โอ้แสบตาเลย
แล้วพี่น้องเหมือดแน่เด้อเพราะมันค่ำพอดี
ตักสำนีก่อน เห็นกินบ่เบิด
นี่ละทำนี่ละเพราะว่าคันมันเหลือเฮาก็คั่วแนวนี้หรือว่าสิใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเช้าก็ได้ บ่ตู้ลงทำงานน่ะ เออส่ำนั้นละ โอเค
สิยับไปยับเข้าหันยา แซ่บบ่เจ๊
เอา
แซ่บ
เดี๋ยว สิหลับสุกก่อน
บรรยากาศ
อ่ะคุณกับ
ควันไฟ หน้าหนาวพี่น้องเอ้ยดังไฟผิงพร้อมเด้นี่ กินข้าวแลงนำ
ลาบซุปแบบ ลาบซุปมันมีมัน
แต่มีผักชีล้อมเนาะ
เอาคือหลอมคือหยังวะ
เอาจังสิอธิบายว่าจังได๋
มันเป็นอะไรเจ๊
อาจจะก็
มันคือผักขึ้นฉ่าย
ว่าถึงเช้าก็อาจจะ
ต้นมะเขือ
เอิ้นบ่คือกัน
มันคือผักขึ้นฉ่ายไหม
แต่ละอันมันสิเอิ้นบ่คือกัน
อืม
หาบ้านเอิ้นผักชีช้าง
ผักชีไงบ่ฮะ ผักชีไงคือหอมเปรย์คืออันนะ คือขึ้นฉ่าย
เข้าไปได้ลอกให้หน่อยเจ๊จอดรถมาถึงทางเขาไปควัก
ก็ให้ก็กลัวกับเฝ้า
เขาควักยี่นิดบ่ได้ควักเจ๊หน่อยฮะ ต้องจำหลาเลยเฉยว่ะ
ว่า
เราไปจอดรถอยู่ไหนเนี่ย
แจงมาเนี่ย
ไอ้เน็ตไปใช้คนเดียวกันได้ไหม
คุณน่ะ
ใส่หมวกตกใจเลย เจ๊เราเลือกเนื้อ เราอยู่ในนี่พอจะอยู่ในห่าง นางลาบไก่ว่าจะไปชื่ออยากมันพงไปชื่อเรา
ไม่ได้ไปนะ
ก็จะไปน้ำหลัง
คนละพัน เป็นไปก็เสียดาย
ห้องหาจนอยู่ใช่ ไปช่องดู
ไพ่ห้อง
ร้านค้าเลย
เจ้า
คืออะไร
ที่ร้านเขาเห็ดโคโลเขาเห็ดแบบ ว่ามีเครื่องสิ
จากมืดนะครับเนาะ แนมบ่ค่อยเห็นหง เป็นไง จับบ่ จับบ่
แซ่บ
เริ่มกำลังกินข้าวนะเริ่ม
มากินข้าวนำกันแล้วพี่น้อง
ข้าวกับก้อยครับมื้อ ทั้งนี้ก็แจ้งดีแต่ว่า
จักดอกช่องหาเราผู้เดียว สามดอก
พี่คุยกัน ตั้งอีกก็ได้
เอาเห็นกับแต่ละอย่างกิน
เอาลาบสุกมาแบ่งเขานะ
เอาคือเป็นสั่นบัด
นี่เรามีช่องอย่างนะเจ๊ดอก กันมีอย่างเดียวกินแต่ลาบดิบ
คืออยากลาบดิบบัดไปกินบัดเฮ็ดได้แล้วคือกินลาบสุกบัด
ลาบสุกมันแซ่บกว่ากันเนี่ย
ได้อยู่
เอาสันเนาะ มันมันไหม
มัน มัน
อืม
ไม่ไขมัน
เลือด
เขาไม่หลับ มันก็สอนว่า
เมื่อคืนจักทุ่มบาดลุกมากินข้าวประมาณ5 ทุ่ม
กินเบิร์ข้าวเย็นใช่ได้
ก้อยแซ่บครับ
มันแพง
ก้อยแซ่บขนาดเลย
เขาตอนเด็กนี่หิวบ่ได้กระนอนเลยเขาบ่กินเด้ เขาขาด เธอมีแนวกินกับบ่ลูกกินแค่ล้างมือ
โอ้ ทางเรา กินไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าชี้เอาเนี่ยพานอนหรือไม่ได้นอน
มันก็มีเท่านั้นตัวข้านก็บ่ต้องกิน
อืม ไปป่อนนั่นละ
คอย
บ่กินนะ
เชื่อทุ่มคอยยาคอยลงมากินนะ
แม่น เฮาบ่ปล่อยของฟังซอกแซก เฮา ยังเป็นโรคกระเพาะ
เป็นเธอหนึ่ง
เป็นตังเหิงกันเด้อ
ก็เป็นเธอหนึ่ง
บ่ได้กินข้าวยามมาเช้า
บ่เป็นเฮิงว่านะก็เป็นเธอเดียว
คือว่าพนกเกียรมันยามแล้วอย่าให้มันอันนี้ตามใจมันลายของอยากอะไรมันเนาะ เผ็ด
เห็นนะ
กิน
ด้วยเพชร
เอายังเผ็ด
ลูกโดด
เขาถือลูกโดด
เนาะ
เอากันลูกโดดชามสิหน่อย
ก้อยขัว ก้อยขัวเนี่ยคันมันรสชาตินี่จั่งใดมันก็เบิด แซ่บ มาพี่น้องพี่
รีบกินมันเบิด
นั่งหลายวัน
รวมตัว
หลายอยู่
เน็ต
ว่า
ว่าบ่
เอาคั่วคั่วเอาอันนี้ไปคั่วนำ
พอไว้เดี๋ยวมันแรงเด็ด
บ่ไหวละสิกินตอนนี้ล่ะแต่ว่าคันมันเหลือก็จั่งเซา
บ่
อันซุมนี่กินอยู่นี่เอามาใส่อีกหน่อยก็ได้
อีกอย่างเรากิน
เออ พอเอา จานก็แซ่บอยู่เด้
มันแซ่บ
แซ่บ
แต่ว่าเรา เป็นตื่นๆซุมื้อนี้
สองอย่าง นั่นจกตอนนั้นจกตอนนี้
ผู้เพิ่นมักก้อยดิบ
ตื่นเนาะเฮิงๆเฮากระถ่ายคือเก่าเด้อเฮา
ก้อยผู้เพิ่นมักก้อยดิบเพิ่นบ่ได้สนแนวก้อยสุก
เขาเจอก่อนเกลืออยู่ก่อยดิบ
การเอาไฟได้ตัน บ่มีน้ำยิน
ไปค่อยๆ
เดี๋ยวพี่น้องเอาไปคั่วอยู่ มันหอมกว่ากัน
รถมันบัดอบอเรือกระสามนะ
เบิดแล้ว
ผักหอมผักแพร
เวลาเห็ดลาบสุกลาบมันลาบแล้วจังไปขัวมันจะแซ่บ เวลาเห็ดลาบเห็ดก้อย เห็ดปรุงแล้วเราไปขัวมันก็สิหอมเครื่อง
ลง
คันเขาขัวแล้วมาปรับปรุงมันก็คือลาบคนไทยต้องใส่เปรี้ยวแบบนั้นเนาะ
ลงลาย
แซ่บเพื่อน
ผักนอกบัดซุมื้อนี้เราคือบ่เก็บกิน
นี่แหละผักนอกในเหือนแม่แล้วเราลวกกินกับแจ่ว เป็นผืนนั่นใบใหญ่
ผักนอกลวกมันคือแซ่บแซ่บอยู่บ่
ที่อยู่นอกผักนอก
เนาะ
มันบ่หอมเลยผักนอกเอาไปลวก
การผักนอกบ้านเฮาน้อยนี่เนาะ
ผักนอก
เพราะว่ามันขี้หลายนะมันบอก
ผักนอกหน่อยแล้วน้อย
น้อยมันขี้หลายได้ค่ะ
อันนี้ผักนอกคุ้ย
อันนั้นเด้อันใหญ่ตัวน่ะ
ข้างใน มันถึงน้ำให้ไง
กินได้แบบนั้นนะเห็นในเหือนนะดิ
กินกันไปจะกิน
กินแล้วบ่กล้ากินหรอกเราย้าน
ครับไปมือ
อืม นั่นสิ
ยาพิษสารพิษหลาย เพราะว่ามันเกิดอยู่หม้อง มีสารพิษเนาะ
อืม
ปล่อยน้ำกรดยังลง
อืม อืม
ธรรมทางแห่งยุ่งไร
ตัวบักไง เนาะ
อ่า
แต่มาเป็นช่วงเสือก
เบิดแล้วบ่ครับ
มาแล้วผูกยาว
กินเบิด
นะ
มันคือเอ็น เข้าใจตัว
แต่ผู้อยากถือก็บ่ถือเนาะ ผู้หมัก
คือเศร้าเลี้ยวเสร็จก่อน
โอ้ยอิ่มกินบักหลายหนึง
กินหมูพี่น้องเลย
ปลากลัวมันรับสนองเลย
หาว่าไว้แล้วเขาเบิดเหรอ ย่ำบ่เห็นแต่คือเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมืดแล้วครับ
กินแซ่บๆเขาว่าตลอด เดี๋ยวมันสุกแล้ว เขาไปเห็นผม
ไฟฟ้าฉีดตาป่ะหรือไฟฟ้าช่องตา
คันเฮาเฮ็ดโอแต่ละมื้อนะ
เขาเบิดติบได้พี่น้องเอ้ย
เขาเลือดตลอด เลิกงานมาก็บ่ค่อยอยาก
มื้อนี้ ก้อยขัวแซ่บขนาด ก้อยแล้วมาขัวหอมหอม
ผักกระเบิดเนาะ
อันนี้จะแค่อันตัน
แล้วถ้าเราขวดแต่ที่แดกเนาะ
แต่เขาก็คนมีคนอยากดิบน้ำ น้ำตาลก็กินดิบ
เอาขวดมาร่วมกันดัง คนเดียวกันก่อน ขวดรอบแรกก็ขวดรอบสอง
เอาใส่ข้างๆกันไปใส่เวียนไปแต่ว่าใส่เวียนก็ได้บ้างไปทั้งนั้น
สากเบ็ด
จึงเขาไอ้พ่อย
บัว
ใช่ล่ะ
ไปแต่
บ่
ไปแล้ว สากเบ็ดก็ไปก่อน
ฮะ เขาวัดแต่เศร้าตัว เอาพี่น้องคำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้าย แฟนหล่อ แฟนหล่อ
เอาถุงผักมาเก็บใส่ผักเอา ไปไว้เก็บกระเป๋า เอามาคืนน้ำเว้น
เอาพี่น้องอิ่มแล้วครับบัดนี้ กินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณหลายๆฝากติดตามน้ำแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ